สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวการ ทำกุ้งถังนะครับ ที่ทางเพจเรามีขายอยู่ตอนนี้นะครับ
ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ ถุงมือเรียบร้อย จะเริ่มกินกันเลยนะคะ นี่เดี๋ยว ให้เห็นชัดๆนะคะ กุ้ง
แบบใหญ่มาก
ดู โอ้โห ตัวเบ้อเร่อมากเลยอ่ะ happy มาก อร่อย กลัวเห็นไม่ชัดว่ามันอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวขอเข้าช่วงสาระน่ารู้กันแป๊บหนึ่งนะคะ เราพักภาพตรงนี้ไว้ก่อน อาจจะดูไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย เพราะว่ายุบไปเยอะค่ะ อันเนี้ยสมมติว่าถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะมารับเองที่บ้านเนี้ยค่ะ ได้ไหม
ได้ค่ะ
มายังไงได้บ้างคะ
ก็ ตรง หลักๆเลยก็ขับรถมาตรงวัดหน้าวัดโขดอะค่ะแล้วก็ยูเทิร์นมาเข้าซอยข้างเมอร์เมด แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆตรงมาเรื่อยๆแล้วก็พอเจอโลตัสเอ็กเพรสอยู่ขวามือพี่ก็เลี้ยวซ้ายเลยค่ะเลี้ยวซ้ายแล้วตรงไปเรื่อยๆจะเห็นซอยหนองน้ำเย็นซอย4อะขวามือพอเจอซอยปุ๊บก็เลี้ยวขวาเลยแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆตรงมาจน เจอสี่แยกเล็กๆอะค่ะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายตรงมาเรื่อยๆก็จะเจอหมู่บ้านละลันตาโมเดิร์นซีนขวามือเข้ามาได้เลยค่ะ
อืมอยู่ในหมู่บ้านละลันตาโมเดิร์นซีนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะมารับก็ได้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าแบบไม่สะดวกให้ไปส่งอย่างเงี้ยอาจจะผ่านมาแถวนี้อะไรเงี้ยแวะมาก็ได้นะคะ ต้องโทรมาสั่งก่อนไหมโทรมาสั่งก่อนเนาะ
โทรมาสั่งก่อนได้
อ่าก็คือโทรมาสั่งก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเข้ามารับได้เลย ถ้าอย่างโทรมาสั่งนี่ประมาณสักเท่าไหร่ถึงแบบกี่นาทีอะไรเงี้ยถึงค่อยมารับ
ให้โทรสั่งล่วงหน้าประมาณชั่วโมงหนึ่งดีกว่าค่ะใช่เพราะว่าของเราจะไม่สต็อกไว้เราจะซื้อไปซื้อตรงชายทะเลเลยอะค่ะ
อ๋อ อื
ใช่
มก็คือเขาซื้อของสดแล้วก็มาทำเลยนะคะเพราะงั้นถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่เกิดจะสั่งนะคะแล้วก็มารับเองเนี่ยขอให้โทรก่อนสักประมาณ1ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
จบและสาระน่ารู้ของเราตรงนี้ก็คือต่อค่ะต่อเลยแล้วของที่ร้านนี่คือเห็นได้ยินว่ามีส่งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นบริการส่งอย่างเดียวครับพอ ผมเริ่มทำได้ไม่นานครับประมาณ4เดือนก็เลยยังไม่มีหน้าร้านนะครับ
อ๋
บวกกับทำงานประจำด้วย
อ อืมอืมอืม
ก็เลยเป็นบริการ Delivery อย่างเดียวครับ
อืมแล้วส่งที่ไหนบ้างอะพื้นที่อะไรเงี้ยที่ส่ง
พื้นที่ตอนนี้ก็เป็นในระยองนะครับก็ตั้งแต่พื้นที่ ฝั่งบ้านฉางนะครับบ้านฉางจนถึง IRPC นะครับแถวๆแยก Housing
อ๋อ
ส่วนไปทางซ้ายหน่อยก็จะเป็นพวกนิคมพัฒนา
อืมอืมอืม
อะไรจนถึงแค่นิคมพัฒนาครับ
ส่งไกลเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ
ครับ
ใช่บ้านค่ายก็ส่งนะ
ครับ
ไปส่งถึงบ้านค่ายเลยตายแล้วเผื่อคนบ้านค่ายสนใจอยากกินนะคะเขาส่งด้วยนะบอกเลย
ใช่ใช่ มีลูกค้าประจำอยู่ที่บ้านค่าย
อ๋อมีลูกค้าประจำด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่
โอ้ยนี่เราสวมส่งทั่วระยองแล้วนะจริงๆนะ
ใช่ครับ <chuckles>
<laughs> แล้วเมนูที่นี่มีเมนูอะไรบ้างคะ
ก็จะมี จะเป็นกุ้งถังนะครับหลักๆแต่ว่าส่วนผสมที่ใส่ เราก็จะมีให้เลือกตามขนาดนะครับแล้วก็
อืม
ระดับความเผ็ดแล้วก็อยู่ที่ว่าเผื่อลูกค้าแพ้กุ้งอย่างเงี้ยครับ เราก็จะมีตัวเลือกให้ว่าทานหอยกับปลาหมึกก็ได้ครับ
อืมอืม
หรือว่าถ้าลูกค้าอยากกินกุ้งอย่างเดียวก็เป็นกุ้งล้วนก็มีครับหรือจะเป็น
อ๋อ อ๋อ
ชุดรวมก็จะเป็นชุดที่เราสาธิตไปเบื้องต้นนะครับก็จะเป็น เซตรวมมี2 ขนาดนะครับมี399นะครับกับ589
อืม
399ก็จะเป็นน้ำหนัก 1กิโลกรัมนะครับ
ค่ะ
ส่วน589ก็จะเป็นน้ำหนัก1กิโลครึ่งนะครับ
อ๋อ
จะทานได้ประมาณ3-4คนนะครับ
ก็คือคนส่วนใหญ่ก็จะสั่งแบบเซตรวมเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็จะทานครบทุกอย่างครับ
อ๋อโอ้ดีอ่ะที่นี่นะคะ
ฝากเพจเรื่องหอยสวนไว้ใจผมนะคะก็คืออนาคตอาจจะมีเพิ่มช่องทางการขายผ่าน Grab Food Panda Food ค่ะเดี๋ยวจะแจ้งทางหน้าเพจอีกทีหนึ่ง
อืม
ใช่อ่ะ
ไปกดติดตามกันไว้นะคะเผื่อว่าเข้า GrabFood เมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะได้สั่งกันง่ายๆยิ่งขึ้นแล้วก็จะขยายเวลาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะจะขยายเวลาจากเดิม
ใช่ครับ
จันทร์ถึงศุกร์จะเป็น6โมงเย็นถึง3ทุ่มก็อาจจะเป็น6โมงเย็นถึง5ทุ่มค่ะใช่ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็น11โมงถึง5ทุ่ม
อืม อ่า ถ้าเกิดว่าเข้าแก๊ปเมื่อไหร่นะคะก็เขาก็จะขยายเวลาตามที่แจ้งนะคะอันนี้ก็กดติดตามเพจเอาไว้เนาะเขาจะแจ้งทางเพจอีกทีนึงนะคะแล้วมีเบอร์โทรติดต่อไหม
มีครับ
เป็นเบอร์อะไร
ก็จะมีเบอร์หลักนะครับจะมี 090 ครับ 989 ครับ 3861 นะครับ
ค่ะก็เบอร์แป้งก็จะเป็น 0889582635 นะคะหรือว่าสั่งผ่านช่องทางเพจก็ได้ค่ะแชทเพจได้เลย
ตอบแชทเพจจะมีคนตอบตลอดครับ
ค่ะ
อ๋อแล้วแต่ตามสะดวกเลยนะคะตอบแชทเพจก็ดีเหมือนกันเพราะว่าง่ายเนาะ
ใช่ครับ
ใช่
ส่งข้อความมาเลย
จะส่งข้อความส่งที่อยู่กันง่าย